ถ้า L มันจะเป็นตัวนี้ครับเล็กตัวล่างแถวล่าง
สวัสดีครับ The Family Trip ทริปนี้นะครับ เรามีวันหยุดกัน สาม วัน เราก็เลยคุยกันว่า เอ๊ะ เรากลับบ้านกันดีกว่า แต่ก่อนกลับบ้านเราขอแวะเที่ยวกันนิดนึง เราก็เลยตั้งใจที่จะไปที่อำเภอตากฟ้า แต่ก่อนที่จะถึงตากฟ้านะครับ เราแวะเที่ยวที่พุทธอุทยานมหาราชหลวงปู่ทวด ที่อำเภอมหาราชอยุธยานะครับ ถ้าเราขับรถไปทางสายเอเชียเราก็จะเห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ชัดเจนนะครับ ข้างในก็จะมีตลาด มีร้านรวงต่างๆ ให้เราได้จับจ่ายซื้อใช้สอยกันมากมายนะครับ ทั้งอาหาร ส่วนมากจะเป็นอาหารนะครับ ข้าวของเครื่องใช้นะครับ ส่วนอากาศวันนี้ก็ดีมากนะครับ มีลมพัดเย็นๆ อุณหภูมิก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆต้นๆนะครับ และคนก็ไม่เยอะมากเราแวะร้านเสื้อดูเสื้อกันหนาว กะว่าจะไปให้คุณตาเพราะว่าตอนนี้อากาศเย็น แล้วเราก็แวะกินอาหารเช้ากันด้วย ออเดิร์ฟตอนนี้จะเป็นขนมครับ เป็นขนมมันกับขนม เอ่อ ขนม ขนมต้ม แล้วก็อีกอันที่เป็นสีเหลืองๆก็คือขนมไข่ปลาขนมไข่ปลานี่ทำจากขนมจาก เอ่อ ลูกตาลนะครับ แล้วก็มีงา งาและมะพร้าว และน้ำตาลทรายโรยหน้า ก็จะมีรสชาติที่เป็นหวานๆหนึบๆของแป้งนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นขนมมัน ซึ่งเป็นขนมที่เพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวกะโหลกกะลานะครับ เราสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมาชิมกันนะครับ แล้วเราก็แวะซื้อ ของฝากนะครับ ไปฝาก ที่บ้าน แล้วหลังจากนั้นเราก็ขับรถต่อไป เส้นโดยใช้เส้นทางหมายเลขสิบเอ็ดนะครับซึ่ง ช่วงระหว่างตากฟ้าไปถึงจากอินบุรีไปถึงตากฟ้าเนี่ยนะครับ ก็มีการปรับปรุงทำถนนใหม่เป็นสองเลนนะครับก็ แต่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับแต่ก็วิ่งทำให้รถวิ่งได้ได้ดีขึ้น ส่วนบรรยากาศของสองข้างทางตอนนี้นะครับก็ดูจะค่อนข้างแห้งแล้งสักนิดหนึ่ง แต่ก็ยัง มีพอมีดอกไม้สวยๆข้างทางให้เราเห็นได้บ้างนะครับ เนื่องจากเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้สีเหลืองซึ่งเป็นดอกไม้ประจำฤดูนะครับช่วงหน้าแล้ง แล้วเราก็ใช้เส้นทางที่จะไปตำบล ลำพยนต์นะครับแล้วก็เลี้ยว เข้าเส้นหนึ่งศูนย์เจ็ดสองนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ ทุ่งทานตะวันยังไม่บาน นะครับมีบางส่วนที่บานอยู่ไกลๆ เราขับรถตรงไปที่ซับตะเคียนนะครับ เพื่อจะไปดูทุ่งทานตะวันแต่ปรากฏว่า ทุ่งทานตะวัน ยัง ดอกทานตะวันยังคว่ำหน้าอยู่นะครับ ก็เลยไม่เห็นทานตะวันที่บานสะพรั่งนะครับ เราขับผ่าน ขับรถผ่านฟาร์มม้านะครับซึ่งก็กะว่าเดี๋ยว เราจะแวะกลับมา กลับมาแวะที่ฟาร์มม้าแห่งนี้นะครับ
อันนี้คาวบอย
ชื่อว่าซับตะเคียนคาวบอยซิตี้
ไม่มีแขกเขาไป มันยังไม่โต
อันนี้ก็เป็นทุ่งทานตะวันที่ซับตะเคียนนะครับแต่ว่าทานตะวันยังไม่ ยังไม่บานนะครับ ช่วงปีใหม่น่าจะโอเค เราก็เลยมาแวะกันที่ซับตะเคียนซับตะเคียนคาวบอยซิตี้นะครับ ที่นี่ก็จะเป็น ที่ให้เราได้มาขี่ม้าถ่ายรูปกับม้า แล้วก็แวะกินกาแฟ หรืออาหารก็ได้นะครับ พวกเรามาถึงที่นี่กันก็ประมาณเที่ยงพอดีนะครับเราก็เลยเออรู้สึก หิวน้ำหิวข้าวกันละแล้วก็ตั้งใจว่าถ้างั้นเราก็กินอาหารกลางวันที่นี่เลย เราเลือกอาหารจานเดียวนะครับ เพราะว่า ง่ายและก็สะดวกดี หลังจากนั้นก็รอกันสัก พักหนึ่งนะครับ ไม่นาน เพราะว่าวันนี้คนไม่เยอะนะครับ ลูกค้าไม่เยอะมาก หลังจากทานอาหารกลางวันกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลาขี่ม้านะครับ เราก็ให้ คุณฟ้าใสนะครับ เป็นคนขี่ รอบเล็กนะครับ จ่ายค่าขี่ม้าหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งรอบเล็กนี่จะเป็นคนจูงนะครับ เราจะไม่ได้บังคับม้าด้วยตัวเองนะครับ แต่เราสามารถที่จะหยุดถ่ายรูปตรงไหนก็ได้นะครับ ก็บอกน้องที่จูงม้าไปว่าเราขอหยุดถ่ายรูป ได้แล้วครับ แล้วเขาก็จะพาเราไปในเส้นทางที่เข้าไปในทุ่งปอเทืองนะครับ หันมาหน่อย แต่หันมาหน่อย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
มันโยกเยก แต่ว่าสนุก ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บอานมันอานมันอานมันไม่หนาแต่ว่ามันโยกเยก
พอขี่ม้าเสร็จเราก็มาถ่ายรูปเล่นกันนะครับ เขาก็มีจัด เอารถไถมาจอดไว้ให้เราถ่ายรูป เราออกจากซับตะเคียนคาวบอยซิตี้ แล้วเราก็ไปต่อที่ไร่ธรรมชัย ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะครับ ที่ไร่ธรรมชัยตอนนี้เราจะเห็นว่าทุ่งปอเทืองมันไม่เหลืองสะพรั่งแล้ว มันจะออกเป็นสีซีดๆ เนื่องจากว่ามันเริ่มที่จะโรยราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยไม่มีนักท่องเที่ยว มีรถจอดอยู่ประมาณ สองสาม คันนะครับ เราออกจากไร่ธรรมชัยนะครับ แต่วิวก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นทุ่ง ต้นงานะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ เราก็ขับรถมาอีกสักประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลนะครับ ก็จะมาถึง ทางที่จะไปบ้านจันเสนนะครับ
And your finger.
เราขับมาถึงอบต.จันเสนนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวาเพื่อที่จะเข้าไปในทางวัดจันเสนนะครับ ที่เห็นข้างหน้านั่นก็คือโบสถ์นะครับ ของวัด เมื่อขับเข้ามาในผ่านบริเวณวัดเข้ามานะครับ ด้านขวามือก็จะเป็น วิหารของหลวงพ่อโอดนะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวจันเสน แล้วเราก็ กลับมาถึงบ้านจันเสนโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกช่วงเวลาดีๆสำหรับทริปนี้นะครับ